สวัสดีครับ ชายพนมก้มส่องกราบสวัสดีครับ สำหรับท่านที่ อยากรู้นะครับว่าการทำ YouTube นะครับ มัน ได้เงินหรือเปล่า หรือว่าทำแค่เล่นๆทำแค่หัวๆนะครับ ก็แล้วแต่จะทำ บางท่านก็ทำเล่นๆหัวๆทำไว้ดูตัวเองทำไว้ให้ครอบครัวได้ รับชม หรือว่าเอาไว้ดูย้อนหลังเนาะแล้วแต่เอาที่สบายใจ แต่สำหรับบางท่านก็ทำเป็นอาชีพ นะครับ เป็นรายได้ นะครับ แต่จะทำยังไงให้เป็นรายได้อย่าไปซับซ้อนครับ1 บวก 1เป็น2นะครับไม่ต้องถอด square root อะไร ผมมาบอกวันนี้นะครับแค่ง่ายๆหลักการทำ YouTube นะครับ ขาตั้งกล้องไม่มีก็ถือโทรศัพท์เอาก็ได้ ถ่ายลายนอนนะ ท่านมีคอนเทนต์อะไร นะครับ ท่าน ถนัดอะไร ก็แล้วแต่ท่าน นะครับ นำเสนอความบันเทิงนำเสนอความสนุกนำเสนอสาระบันเทิง ก็แล้วแต่ท่านจะนำเสนอ แต่จะทำยังไงให้มี FC หรือว่าแฟนคลับนี่สิเรื่องยากแหละ ถ้าท่านเป็นคนดัง ข้ามคืนท่านก็ปังดังเลยครับ ถ้าท่านไม่ใช่คนดัง ก็ต้องอาศัยความขยัน ก็ต้องอาศัยความสามารถล่ะครับ และทำยังไงให้มันมีความสามารถ ผมก็ไม่รู้นะ ความสามารถแต่ละท่านมันไม่เหมือนกัน บางท่านทำปุ๊บดังปั๊บ บางท่านทำปุ๊บ ก็ไม่ดัง มันแล้วแต่ จะว่าเรื่องของโชควาสนาก็ว่าได้นะ เรื่องการทำ YouTube นะครับ บางท่านทำเล่นๆหัวๆโอ้ ได้เป็น10 ล้าน20 ล้านวิว นะครับ มันก็แล้วแต่ บางท่านทำจนหัวจะงอก ก็ยังไม่ได้ถึงล้านวิว นะครับ อย่างผมเองก็เหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่ถึง แล้วจะทำยังไงนะครับ ก็มีตัวอย่างนะครับผมก็ ไม่ได้ทำช่องเดียวนะครับผมก็ทำอีกช่องนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความขยันนะครับ ท่านลงคลิปบ่อยๆนะ คอนเทนต์ของท่านชัดเจนอะยังไงยังไงนะครับก็มีคนดูและคนติดตาม แล้วก็ คอนเทนต์ที่ชัดเจนด้วยนะครับ ท่านมีคอนเทนต์ที่ชัดเจน นะครับนำสาระ สมมติว่าท่านจะขายไก่ นะครับไก่อะไรล่ะนะครับ ไก่ต้ม ไก่ทอด หรือว่าไก่ไก่ก็แล้วแต่ท่าน แต่ถ้ามีคนติดตามนะครับ หรือว่ามีคนดูเยอะนะครับนั่นก็ขึ้นว่า คอนเทนต์ท่านนะชัดเจนแล้ว ท่านมาถูกทางแล้วนะครับ มันแล้วแต่นะ ไอ้เรื่องนี้นะมันไม่แน่ไม่นอนนะครับทำเล่นๆของหัวเนี่ย ดังปัง กระหึ่มก็มี แล้วทำยังไงให้เปิดรายได้ได้นะครับ ก็ง่ายๆมีคนติดตาม 1,000 คนขึ้นไป 1,100 1,200 แล้วแต่ รับชม 4,000 ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงยังไงภายใน 1 ปี ให้ครบ 4,000 ชั่วโมงก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้ มีขั้นตอน 1 2 3 4 ท่านต้อง ทำตามขั้นตอนของระบบ พี่ยูนะครับ แล้ว ทำไปทำไปนะครับ มันจะได้เงินไหม ได้ครับ มันจะได้น้อยได้มากก็ขึ้นอยู่กับ FC แฟนคลับ มาชมท่าน นะครับ คลิปนี้ผมพูดตรงๆนะว่าผมไม่ได้มาถอด square root ผมแค่บอกว่า1บวก2 1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4แค่นั้นเอาให้มันเอาเนื้อ ผมไม่เอาน้ำ ทำ3 เดือนผ่านทำยังไง ทำ2 เดือนผ่านทำยังไง นะครับ ก็ ท่านจะลงคลิปไปเรื่อยๆหรือว่า คลิปหนึ่งอาจจะปังแสนวิวเงี้ยนะครับอาจจะได้ 3,000 4,000 ชั่วโมงท่านก็ผ่านแล้ว นะครับสามารถที่จะเปิด สร้างรายได้รอรหัสพินจากสหรัฐอเมริกาส่งมาทางเรือ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ส่งมานะครับภายใน15 วันเท่านั้นท่านได้รหัสพินแล้ว รหัสพินคืออะไรบางท่านก็สงสัย รหัสพินก็คือรหัสที่จะมากรอกธนาคาร ที่จะรับเงินจาก พี่อยู่นั่นแหละนะครับ นี่ง่ายๆนะครับ สะสมให้ครบ100 เหรียญนะครับก็สามารถที่จะเข้าบัญชีได้ถ้าไม่ครบ100 เหรียญก็ไม่สามารถที่จะเข้าบัญชีได้ ไม่ซับซ้อนนะ เอาตรงๆ นะครับผมมาบอกเนื้อวันนี้ไม่เอาน้ำ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบกินน้ำผมชอบกินตอนชอบกินเนื้อ ท่านฟังถึงนาทีนี้ ผมก็จะเล่าเรื่องสาระให้ท่านไปเรื่อยๆนะครับ เปิด1เดือนผ่านมีไหมก็มีดีครับ3วันผ่านก็มีนะครับ คลิปท่านปังหรือเปล่า ปังก็ผ่าน 4,000 ชั่วโมง 1,000 คนติดตามขึ้นไป จบ ได้สร้างรายได้นะครับ เดินหน้าต่อไปครบ100เหรียญโอนเข้าทุกเดือน ท่านจะมีความสามารถโกยเงินจากอากาศ ได้มากเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของท่าน นี่คือง่ายๆในการทำ YouTube นะ ไม่ซับซ้อนนะครับ ไม่มีกฎอะไรซับซ้อนหรอก แค่ 1,000 คนติดตาม และก็ 4,000 ชั่วโมงในการรับฟัง อยากได้เงินเยอะก็วิวเยอะ ถ้าไม่มีวิวก็ไม่มีรายได้ จะเอามาจากไหนอ่ะ ไม่มีคนดูนะเอาง่ายๆ ถ้ามีคนดูเยอะก็เงินเยอะ แสนวิวอาจจะได้สักประมาณสัก60-70 เหรียญ ก็เอาไปคูณเอานะครับ วันนั้นเงินวันที่ก่อนวันที่ YouTube จะโอนเงินเข้าบัญชีค่าดอลลาร์ขึ้นเท่าไหร่ก็เอาไปคูณเอา นั่นแหละนะครับ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน1 บวก 1เป็น 2 จบ แค่นี้นะ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ